ตอนที่คุณพี่จะเริ่มทานตัวผลิตภัณฑ์ NV7 เนี้ยค่ะ คุณพี่อนุชามีปัญหาสุขภาพหรือว่าโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
ก่อนที่จะทานอ่ะเวลานอนดึกนอนอะไรพวกนี้จะมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อแล้วก็จะมีหน้ามืดเป็นบางครั้งอะไรประมาณนี้ครับ
อืมค่ะก็คือ
เพราะว่าเปิดร้านอาหารอยู่ในปั๊มครับเปิดตั้งแต่9
ค่ะ
โมงจนถึงประมาณตี 2เลยครับ
อ๋อก็คือแบบว่าเปิดร้านอาหารอาจจะปิดดึกแล้วก็การนอนก็เลยไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ใช่ไหมคะพี่อนุชาคะ
ใช่ครับหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาได้3-4 เซตตัวนี้ก็อาการเหล่านั้นก็ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ครับ
เห็นพี่อนุชาเคยเล่าให้ตั๊กฟังใช่ไหมคะว่าตอนก่อนที่จะมาเริ่มทาน NV7 พี่อนุชาจะรู้สึกแบบมีอาการมึนหัวเวียนหัวหรือว่าเป็นอาการยังไงบ้างนะคะคุณพี่ขา
ใช่ครับก็จะมีอาการมึนหัวบางทีก็เพลียหน้ามืดพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าสุขภาพไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ทราบสาเหตุหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก็ไม่มีอาการอะไรเลยแล้วก็สุขภาพดีขึ้นนะครับจากใช้ตอนนั้นมาก็ใช้มาตลอดเลยครับ
อืมค่ะ
ก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์น่ะก็คือตอนตื่นขึ้นมาหลังจากทำงานมาเหน็ดเหนื่อยทั้งค่ำทั้งคืนอะไรมาได้ตื่นมาจะมีอาการเพลียอยากตื่นไม่สดชื่นเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็หลังจากใช้กล่องเซตที่2ที่3ก็คือตื่นขึ้นมาสดชื่นแล้วก็ไม่มีอาการแบบว่าเราได้ทำงานมาทั้งคืนหรือว่าไม่ได้พักผ่อนอะไรประมาณนี้ครับเหมือนเราหลับสบายไม่ตื่นตอนดึกๆแล้วก็เหมือนว่าพักผ่อนแบบเพียงพอครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะพี่อนุชาดีมากเลยค่ะแต่หลังจากที่พี่อนุชาได้ทานตัว
ใช่
NV7 ไปแล้วรู้สึกว่าตื่นมารู้สึกมีพลังมีเรี่ยวมีแรงใช่ไหมคะอืมค่ะค่ะพี่อนุชาคะเห็นว่าก่อนหน้านั้นเคยมีปัญหาเกี่ยวกับโรคลมชักด้วยหรือเปล่าคะ
ครับผม ครับก็จะมีบ้างน่าจะเกิดจากสาเหตุที่แบบว่าไม่ได้พักผ่อนแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์น่าจะหนักด้วยแหละ
หนักก็คืออาการชักช่วงก่อนที่จะมาทาน NV7 ก็คือจะเป็นเฉพาะตอนที่ดื่มแอลกอฮอล์และช่วงที่ไม่ได้พักผ่อนใช่ไหมคะพี่อนุชา
ใช่ครับ
แล้วหลังจากทานตัวผลิตภัณฑ์ NV7 ไปแล้วช่วงนี้อาการชักเป็นยังไงบ้างคะพี่อนุชาคะยังมีเกิดขึ้นอยู่ไหม
ไม่มีเลยครับเพราะว่าตื่นขึ้นมามันแตกต่างจากก่อนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เนาะเพราะว่าก่อนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนที่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าเมื่อกี้ว่าไอ้ตอนตื่นขึ้นมาจะมีอาการเพลียหน้ามืดหรือไม่อยากจะทำอะไรยืนอยู่ตรงไหนก็ทำคล้ายๆว่าทำอาการแบบลอยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วบางทีก็หมดสติไปแต่หลังจากใช้ตัวนี้มาก็คือปิดร้านตี 2เก็บของเสร็จตื่นขึ้นมาประมาณ9 โมงตื่นมาก็สดชื่นไม่มีอะไรเลยเหมือนว่าเรานอนเต็มพักผ่อนเต็มอิ่มแบบ
เต็มที่
100% เลยนะครับ
แล้วหลับก็หลับได้สนิทอยู่ไหมคะพี่อนุชาคะ
ใช่ครับตอนก่อนที่ใช้ผลิตภัณฑ์น่ะตอนหลับตอนนอนน่ะจะมีอาการแบบว่าฝันแล้วก็
อืม
ตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกอะไรมาเนี่ยตั้งแต่ใช้อันนี้มาคือพูดตรงๆเลยนะครับว่าไม่มีอาการแบบว่าตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็หลับไม่เต็มอิ่มหรือว่าหลับไม่สนิทนะครับอาการพวกนี้ไม่มีเลยครับตอนนี้
ไม่มีเลย ค่ะพี่อนุชาก็ดีใจด้วยนะคะพี่
ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยสุขภาพร่างกายดีขึ้นการปวดหัวหรือหน้ามืดเวียนหัววิงเวียนอะไรพวกนี้ครับมันหายไปจากในตัวผมเลยว่าเวลาตื่นขึ้นมาสดชื่นมีกำลังในการทำงานหรือสู้ต่อไปในแต่ละวันครับ
ค่ะคุณพี่อนุชา
แล้วใช้ครับจะใช้ไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปเรื่อยๆครับ
รีวิวชุดคอร์สธรรมชาติบำบัดกับ NV7 ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะคุณพี่ขารบกวนคุณพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ชื่ออนุชาธัญญาครับอายุ35ปีครับ
ค่ะคุณพี่อนุชาค่ะตอนที่คุณพี่จะเริ่มทานตัวผลิตภัณฑ์ NV7 เนี้ยค่ะไม่ทราบคุณพี่อนุชามีปัญหาสุขภาพหรือว่าโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
ก็ก่อนที่จะทานเวลานอนดึกนอนอะไรพวกนี้จะมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้แล้วก็เหมือนจะมีหน้ามืดเป็นบางครั้งอะไรประมาณนี้ครับ
อืมค่ะค่ะคุณพี่ค่ะ
ก็หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาได้ 3-4 เซตตัวนี้ก็อาการเหล่านั้นก็ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยใช่ไหมคะคุณพี่ก็คือ
เพราะว่าเปิดร้านอาหารอยู่ในปั๊มครับเปิดตั้งแต่9
ค่ะ
โมงจนถึงประมาณตี 2เลยครับ
อ๋อก็คือแบบว่าเปิดร้านอาหารอาจจะปิดดึกแล้วก็การนอนก็เลยไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ใช่ไหมคะพี่อนุชาคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วหลัง
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่จะก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นะครับเวลาตื่นขึ้นมาเก็บของอะไรพวกนี้เสร็จก็ประมาณตี 3ตื่นมาประมาณ9 โมงนะครับมีอาการเพลียแล้วก็บางทีก็หน้ามืดอะไรประมาณนี้หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก็ไม่มีอาการอะไรเลยแล้วก็สุขภาพดีขึ้นนะครับ
ค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเห็นพี่อนุชาเคยเล่าให้ตั๊กฟังใช่ไหมคะว่าตอนก่อนที่จะมาเริ่มทาน NV7 พี่อนุชาจะรู้สึกแบบมีอาการมึนหัวเวียนหัวหรือว่าเป็นอาการยังไงบ้างนะคะคุณพี่คะ
ใช่ครับก็จะมีแบบอาการ มึนหัวแบบ บางทีก็เพลียหน้ามืดอะไรประมาณนี้ครับเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าสุขภาพไม่ดีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ทราบสาเหตุ
อืม ค่ะค่ะพี่อนุชาค่ะ
ก็กว่าจะมาเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ก็น่าจะหาได้สักระยะหนึ่งนี่แหละครับตัดสินใจมาใช้แล้วก็หลังจากใช้ตอนนั้นมาก็ใช้มาตลอดเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะพี่อนุชาค่ะแล้วช่วงนี้หลังจากที่พี่อนุชาทานตัว NV7 ไปแล้วค่ะเวลาตื่นนอนขึ้นมารู้สึกยังไงบ้างคะเป็นลักษณะอาการแบบยังไงบ้างคะพี่อนุชาคะ
ตอนก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์น่ะก็คือไอตอนตื่นขึ้นมาหลังจากทำงานมาเหน็ดเหนื่อยทั้งค่ำทั้งคืนอะไรมาเนี่ยตื่นมาจะมีอาการเพลียอยากตื่นไม่สดชื่นเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็หลังจากใช้กล่องแรกก็ยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ประมาณไอ้กล่องเซตที่2ที่3ก็คือตื่นขึ้นมาสดชื่นแล้วก็ไม่มีอาการแบบว่าเราได้ทำงานมาทั้งคืนหรือว่าไม่ได้พักผ่อนอะไรประมาณนี้ครับเหมือนเราหลับสบายไม่ตื่นตอนไอ้ดึกๆแล้วก็เหมือนว่าพักผ่อนแบบเพียงพอครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะพี่อนุชาดีมากเลยค่ะก็คือเป็นคนที่หักโหมเรื่องงานแล้วก็การนอนไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ถ้าเกิดทำงานสะสมก็จะรู้สึกเพลียหรือไม่สบายตัวได้แต่หลังจากที่พี่อนุชาได้ทานตัว
ใช่
NV7 ไปแล้วรู้สึกว่าตื่นมารู้สึกมีพลังมีเรี่ยวมีแรงใช่ไหมคะอืมค่ะค่ะพี่อนุชาคะเห็นว่าก่อนหน้านั้นเคยมีปัญหาเกี่ยวกับโรคลมชักด้วยหรือเปล่าคะ
ครับผม ครับก็จะมีบ้างน่าจะเกิดจากสาเหตุที่แบบว่าไม่ได้พักผ่อนแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์น่าจะหนักหนักด้วยแหละเพราะว่า
หนักเนาะ
ช่วงก่อนจะติดดื่มแอลกอฮอล์หนักมากครับ
ค่ะ ก็คืออาการชักช่วงก่อนที่จะมาเป็นเหมือนกับว่าช่วงก่อนที่จะมาทาน NV7 ก็คือจะเป็นเฉพาะตอนที่ดื่มแอลกอฮอล์และช่วงที่ไม่ได้พักผ่อนใช่ไหมคะพี่อนุชา
ใช่ครับ
อืมค่ะส่วนใหญ่พี่อนุชาจะมีลักษณะอาการแบบว่าเป็นนานไหมคะพี่อนุชาคะเรื่องแบบเกี่ยวกับอาการชักนะคะว่าชักเป็นกระตุกเกร็งหรือเป็นแบบประมาณไหนคะ
ก็น่าจะเป็นแบบกระตุกเองมันจะมีอาการแบบเหม่อลอยก่อนคล้ายๆว่าภาพตัดไปเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีกระตุกอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ตื่นขึ้นมาจะปวดหัวปวดหัวแบบเหมือนหัวจะระเบิดเลย
ภาพตา ค่ะ ปวดหัว อืมค่ะค่ะพี่อนุชาค่ะค่ะแล้วหลังจากทานตัวผลิตภัณฑ์ NV7 ไปแล้วช่วงนี้อาการชักเป็นยังไงบ้างคะพี่อนุชาคะยังมีเกิดขึ้นอยู่ไหม
ไม่มีเลยครับเพราะว่าตื่นขึ้นมามันแตกต่างจากก่อนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เนาะเพราะว่าตอนที่ก่อนที่ใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนที่แจ้งให้ทราบไปล่วงหน้าเมื่อกี้ว่าไอ้ตอนตื่นขึ้นมาจะมีอาการเพลียหน้ามืดหรือไม่อยากจะทำอะไรยืนอยู่ตรงไหนก็ทำคล้ายๆว่าทำอาการแบบเหม่อลอยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วบางทีก็หมดสติไปแต่หลังจากใช้ตัวนี้มาก็คือปิดร้านตี 2เก็บของเสร็จตื่นขึ้นมาประมาณ9 โมงแล้วก็ตื่นมาก็สดชื่นไม่มีอะไรเลยเหมือนว่าเรานอนเต็มพักผ่อนเต็มอิ่มแบบ100%เลยนะครับ
เต็มที่ อ๋อหลับก็หลับได้สนิทอยู่ไหมคะพี่อนุชาคะ
ใช่ครับไม่ ตอนก่อนที่ใช้ผลิตภัณฑ์น่ะก่อนไอตอนหลับตอนนอนน่ะจะมีอาการแบบว่าฝันแล้วก็
อืม
ตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกอะไรมันเนี่ยตั้งแต่ใช้อันนี้มาคือพูดตรงๆเลยนะครับว่าไม่มีอาการแบบว่าตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็หลับไม่เต็มอิ่มหรือว่าหลับไม่สนิทนะครับอาการพวกนี้ไม่มีครับตอนนี้
ไม่มีเลยค่ะพี่อนุชาก็แสดงว่าช่วงที่เราฝันก็เป็นช่วงที่เราหลับไม่สนิทแต่หลังจากที่ทาน NV7 ไปแล้วรู้สึกว่าพี่อนุชาหลับสนิทตื่นมามีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นโอเคค่ะค่ะพี่อนุชาดีใจด้วยนะคะพี่อนุชาค่ะที่แบบว่าเราทำงานหนักแล้วอย่างน้อยเราได้มาเจอตัวผลิตภัณฑ์เสริมในเรื่องของสุขภาพของเราได้ขอขอบคุณพี่อนุชามากๆด้วยนะคะที่แบบว่ามาแชร์ประสบการณ์ในครั้งนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายนิดนึงนะคะพี่อนุชาค่ะรบกวนคุณพี่อนุชาทิ้งท้ายเกี่ยวกับความประทับใจกับตัวผลิตภัณฑ์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
NV7 นิดนึงค่ะ
ก็ประทับใจผลิตภัณฑ์ NV7 มากเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยไอ้สุขภาพร่างกายดีขึ้นการปวดหัวหรือหน้ามืดเวียนหัววิงเวียนอะไรพวกนี้ครับมันหายไปจากไอ้ตัวผมเลยว่าเวลาตื่นขึ้นมาสดชื่นมีกำลังในการทำงานหรือสู้ต่อไปในแต่ละวันครับ
ค่ะค่ะคุณพี่อนุชา
แล้วใช้ครับจะใช้ไอ้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปเรื่อยๆครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูแลสุขภาพแนวธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม มาเป็นครอบครัว NV7 กันนะคะ NV7 ขอให้คุณและคนที่คุณรักสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ